สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าของปีสองสองนะครับ เที่ยวสกล ตามรอยพระอริยสงฆ์ เที่ยวกินสไตล์ MadamThongyip ลองติดตามชมนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นกุฏิหลวงปู่มั่นนะครับ วันที่เราไปกันนั้นก็ ไม่ค่อยมีผู้คนมากราบนมัสการเท่าไหร่นะครับ ก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับ เราไม่ต้องพะวงเรื่องโควิดเท่าไหร่นะครับ ก็สบายใจไปอีก อย่างหนึ่ง แนวทางเดินด้านหลังนั้นเป็น แนวทางเดินของหลวงปู่เดินจงกรมนะครับ เป็นทางยาว บนกุฏิจะมีรูปเหมือนหลวงปู่อยู่นะครับ
ไม่ทันหรอก
เป็นรูปปั้น
ตอนตก
หลังจากที่เราได้กราบหลวงปู่ และเดินชมบริเวณกุฏิของหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาชม เจดีย์ที่บรรจุอัฐิของหลวงปู่ ซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะครับ เที่ยวกินสไตล์MadamThongyip คลิปนี้เที่ยวอีสานเหนือนะครับ เราไปกราบนมัสการพระอริยสงฆ์ อีกหลายองค์ ก็ลองติดตามชมนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมและกดติดตาม พบกันต่อ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ